จะมีแล้ว
ใช่ ร่าเริงกว่านี้หน่อย หนึ่งสองสามเฮ หนึ่ง หนึ่งสองสาม มาลองกัน
ดำรงราชสงเคราะห์ศักดิ์ศรี สามัคคีอยู่เสมอทุกสมัย เทิดเกียรติประวัติคงอยู่ทุกคนไป มีคุณธรรมประจำใจ เราชาวดำรง สุจิผู้ริฟังคิดถามเขียน เรานักเรียนเพียรสำเร็จดังประสงค์ นี่แหละคือพวกเราชาวดำรง จงยืนยงคู่ดำรงตลอดกาล ดำรงราชสงเคราะห์ประเสริฐสม ล้วนยอดนิยมเหล่ากีฬาใจกล้าหาญทั้งเล่นก็เก่งเรียนก็เก่งพร้อมเชี่ยวชาญ เราร่วมน้ำใจสมัครสมานดำรงดำรงดำรง สุจิ ที่ ทำคิดถามเขียน เรานักเรียนเพียรสำเร็จดังประสงค์ นี่แหละคือพวกเราชาวดำรง จงยืนย คู่ดำรงตลอดกาล ดำรงราชสงเคราะห์พระสะสม ล้วนยอดนิยมเรากีฬาใจกล้าหาญ ทั้งเรียนก็เก่งเรียนก็เก่งพร้อมเชี่ยวชาญ เราร่วมน้ำใจสมัครสมานดำรงดำรงดำรง
ใช่ไหมเยอะ เก่งมากๆนะครับวันนี้สอบผ่านกันทุกคนเลยนะครับถึงแม้จะอยู่ในท่าถั่วงาและถั่วงานะครับนิดหน่อยนะครับ
เรียกได้ว่าปากไม่แดงไม่มีแรงสาม กดไลค์ให้หน่อยค่ะกดไลค์ค่ะ1 2 3ค่ะอีกสักรูปหนึ่งค่ะ
mini heart ครับ
mini heart แล้วกันเนาะ1 2 3โอเคค่ะ
เฮครับภาพสุดท้าย ดูแลแบบนักเรียนเรียบร้อยมองกล้องเรียบร้อย
โอเคค่ะ โอเคก็ได้นะค่ะ นี่ค่ะถ้าพร้อมแล้วนะคะ1 2 3ค่ะ โอเคค่ะอันนี้ขอเป็นภาพแบบเป็นทางการก่อนแล้วกันนะคะ โอเคค่ะโอเคค่ะ
ครับและรุ่น10ครับ
โอเค 3 รูปก่อนนะคะรูปโอเคค่ะ
รุ่น 10เป็นรุ่นอาวุโส นะครับ นะครับหอแห่งนี้ครับ
ภาพแบบเป็นทางการก่อนนะคะพร้อมนะคะ1 2
ครับฟังเสียงดีๆ
โอเคค่ะ
141ลิปสติกแล้วก็ทาแป้งนะครับ
โอเคนะคะ ทุกท่านอยากทำหลายท่ามากเลยเราเอาเป็นชี้ๆแบบนี้
อยู่ด้านหลังผมรอไว้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็น
มีลูกแล้วด้วยนะคะ
สามสาวต้องจะเป็นลูกดำรงแน่นอนเลยในอนาคต
ใช่แล้วค่ะ
ฝาก รักเกินพัวขวาง
โอเคค่ะคุณจิ๊บขยับอีกนิดนึงนะคะเอาได้แล้วค่ะได้ค่ะได้ค่ะโอเคค่ะ แล้วค่ะ
ต้องแบบนี้แบบนี้นะครับ
ค่ะ 2 3 2 6ค่ะ อู้พร้อมกันเยอะค่ะคุณบอยค่ะ
ชอบแบบนี้
เป็นนักเรียนหน้าห้องแน่นอนนะคะ
2326ตามด้วย ทำไมเป็น2325ผมละงง ถูกรุ่นไหมเนี่ย2325นะครับจะตามด้วย4649ครับ
นะคะ ท่าแรกนะคะเอาไปท่า สามารถเอาขาพาดลงมาได้ค่ะไม่โป๊ค่ะ พี่พี่ต่าย พี่บอย พี่บอยคะยังเหลืออีก หนึ่งสอง
นอนไม่หลับครับ โพสครับขอเสียงปรบมือให้คุณครูวรพจน์ด้วยนะครับคุณครูวาสนาครับคุณครูดวงเดือนคุณครูนุจรี
ครูวรพจน์ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
คุณครูจีรศักดิ์คุณครูวีรชัยท่านผอ.ปรีชา
โอ้โห ค่ะ ค่ะ
คุณครูสุภัฒน์
ค่ะ
คุณครูวานิพา
ค่ะ
คุณครูเมธนี
สวัสดีค่ะ
คุณครูภารดี
สวัสดีค่ะ
คุณครูพิทยาและคุณครูจำเนินคร
สวัสดีค่ะ สวัสัดีค่ะนักเรียนทุกคนทำความเคารพสวัสดีค่ะ
บ ถ้าอาจชื่อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ
ลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญทุกท่านได้ยืนขึ้นอีกครั้งหนึ่งเพื่อร้องเพลงประจำโรงเรียนค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
มีท่า
ประสิทธิ์วิทยา
ยืนขึ้นแล้วปรบมือช่วยกันครับ
นาราไหม อบรมบ่มนิสัยฝึกจิตใจไปทางดี เราทวนกระบวนทีเพื่อศักดิ์ศรีเราดำรง เกียรติดำรงคือดวงจิตเราอุทิศเราถวายกายใจไม่เสียดายเพราะเราหมายเกียรติดำรง ดำรงดำรงเราจะอยู่เราจะคู่เราจะคงเรารักเราจะลงเกียรติดำรงของเราเอ่ย
อีกรอบนะครับ
สอนเราให้เข้าใจว่าสิ่งใดในส่วนต่ำเป็นชอบประกอบธรรมก็เฝ้ารำรำพิจารณ์มุ่งมาให้ปราดเรื่องและรุ่งเรืองวิชาการตามแบบปทุมมาอยู่ในพานแท่นบูชา เกียรติดำรงคือดวงจิตเราอุทิศเราถวายกายใจไม่เสียดายเพราะเราหมายเกียรติดำรง ดำรงดำรงเราจะอยู่เราจะคู่เราจะคงเรารักเราจะลงเกียรติดำรงของเราเอ่ย พวกเราเหล่านักเรียนจะอาเคียเพียรศึกษา กิจการงานกีฬาสร้างศรัทธาเอื้ออารีโรงเรียนจากยิ่งยงเพราะดำรงมีสิทธิ เรื่องรุ่งพาดุงศรีเราคนดีเมืองเชียงราย เกียรติดำรงคือดวงจิตเราอุทิศเราถวายกายใจไม่เสียดายเพราะเราหมายเกียรติดำรงดำรงดำรงเราจะอยู่เราจะคู่เราจะคง
เรารักเราทนงเกียรติดำรงของเราเอ่ย มีเชียร์ลีดเดอร์รุ่นแรกๆที่มานะคะ ขอบคุณมากค่ะ
เอ้
นักเรียนทั้งหมดนั่งลงได้ค่ะ
ได้เกรดสี่กันทั่วหน้าเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ เรามาเข้าสู่ช่วงเวลาผ่อนคลายด้วยสนุกสนานด้วยดีกว่าคุณบอยค่ะ
ใช่ นะครับ ถ้าว่าใครอยากจะเต้นนะครับจังหวะเพลงสนุกสนุก
I loved you more than I can say. เป็นภาพที่สวยงามมากเลยนะครับ